สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ของงวดวันที่ 20 นะคะ งวดวันศุกร์ที่ 20 วันศุกร์นี่ชอบมีศูนย์นะทุกคน สูตรนี้จะตามตูดเราหรือเปล่านะคะ ช่วงนี้ตัวเด่นตัววิ่งรูดสูตรหลักของแอดหลุดนะคะ สูตรหลักของแอดหลุดเลย งวดก่อนนี่ก็สูตรที่ 3 นะคะ ปัง <laughs> ตัวเจาะก็เข้านะคะ ตัวเจาะเข้าใครที่ไปตัวเจาะไปแค่ 8 9 แล้วก็กลับหัวเอาเนาะ กลับหัว 6 เอานะคะ ก็ปังเลยนะคะ ก็อย่างนี้แอดให้รูด 8 9 ใช่ไหมทุกคนก็เอาตัวเจาะแค่ 8 9 ก็ได้นะคะ นี่เห็นไหม ก็จะได้แค่ประหยัดงบลงไปอีกนะคะทุกคน ตารางก็เข้าไปที่ 92 นะคะ ผลหวย 896 นะคะ 273 นะคะ 896 273 ว่า892ให้แอดเนี้ยเนาะ เรามีทุกตัวนะคะที่มันออกคือมาหมดเลยนะคะ ยกเว้น 7 นะคะ เราขาด 7 ไปไม่แตก 3 ตัวนะคะ 5 ก็ดับอยู่นะคะ ขนาดชนกัน 2 สูตรทุกคนแอดนี่มีปัญหากับ 6 กับ 9 มากเลยนะคะ ให้ 6 ออก 9 ให้ 9 ออก 6 เอากับนางสิ เป็นอย่างนี้ตลอดเลยค่ะ มันเป็นไรไม่รู้นะคะ ก็29 ช่วยชีวิตนะคะ ได้ทุนคืนนะคะ ตัวรูดตายค่ะ เบิ้ลแอดก็ตาย <laughs> แอดวุ่นวายอยู่แต่กับเบิ้ลนะคะจ้าไปใส่เบิ้ลดับแนว ใจมันรักเนาะ โอ้แอดก็มาคักเด้อเบิ้ลงวดว่าหันบ่มาวะมึงละวันศุกร์นี่สิใส่คักๆมึงหาค่าแอร์แอดจะหาค่าแอร์ทุกคนซ่อมแอร์ <laughs> เปิดแอร์ทั้งวันทั้งคืนแอร์ตายจ่อย เอาไปพิจารณาวันศุกร์นี่ก็เริ่มระวังเลขธูปได้เลยนะคะ วันศุกร์เริ่มระวังเลขธูปเอามาดูอีกสูตรหนึ่งที่แอดให้เนาะแอดว่าแล้วมันสิเข้าสูตรนี้ นี่นะคะ เข้ามา2งวดติดนะคะ ตัวเจาะก็เข้าตัววิ่งรูดก็เข้านะคะ นี่สูตรนี้นะคะ สูตรนี้แอดให้ดูเลยนะคะ แอดให้ดูงวดต่อไปเลยนะคะนี่ เนี่ยเห็นไหมมันให้ตัวเด่น890ด้วยนะคะ สูตรที่จะมาถึงเนี่ยค่ะ สูตรวันศุกร์เนี่ยค่ะ89 80 81 99 90 91 09 00 01 มีเบิ้ลด้วยนี่ สูตรนี้กำลังมาแรงนะคะ ของแอดนะคะ ช่วงนี้ นางเจาะเข้า2งวดติดนะคะ นางเจาะเข้า2งวดติด เดี๋ยวแอดจะรอ3งวดติดแล้วนะคะ ก่อนหน้าที่จะให้ทุกคนดูคือมันเข้า2งวดติดนะคะ สูตรนี้แล้วก็มาเข้างวดนี้อีก26เนาะนี่26แขนเลย26กว่านี้ไม่กลับหัวด้วยนะคะ26 เข้า3งวดติดนะคะ นับงวดนี้ด้วย3งวดติด งวดนี้งวดที่4ค่ะ เอาไว้ดูเป็นแนวทางนะคะ เอาไปเทียบหลายๆสูตรดูนะคะ แต่ว่า890นี่890มันดันมาชนสูตรนี้เราเนาะ สูตรก็ตามตูดเราทุกงวดเลยนะคะ อ่ะดูอีกรอบนะคะ ก่อนที่จะไปสูตรใหม่กันเนาะนี่นะคะ เอาแคปไว้เด้อ แคปไว้ แคปไว้เบิ้ง เดี๋ยวให้ดูอีกรอบ สมุดแอดก็น่ารักตะมุตะมิ ตะมุตะมิมากนะคะ สั่งมาผิด ตะหักตะหัก เอ้า มันก็พอไว้ทดเลขได้อยู่ค่ะ เอาไว้เขียนนู่นนี่นั่นได้นะคะ ใช้กระดาษเยอะ เอามาเขียน เอามาทดเลขนี่แหละค่ะ ใจมันรักมันชอบเนาะ ก็มาแบ่งปันค่ะ ทุกคนชอบด้วยแอดก็ฝากกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแนวทางหวยนะคะ มันเป็นเพียงแนวทางทุกคน ถ้าชอบตัวไหนก็หยิบจับไปนะคะ อันนี้คือตัวเจาะ แอดก็ไม่ค่อยเก่งนะคะ ก็อาจจะเอาไปเทียบกับแอดท่านอื่นดูนะคะ ว่าพอชนกันไหม อะไรได้ไหม ตัวเจาะได้ไหมนะคะ หรือว่าตรงกันกับเลขชอบไหมนะคะ ทุกคน เพราะว่าแอดทำให้ดูเป็นเพียงสูตรแนวทางนะคะ ส่วนตัวแอดก็ไปตามสูตรเหมือนกันนะคะ ส่วนตัวแอดก็ แอดชอบเล่นหลายตัวนะคะ เพราะว่าแอดชอบเด้งนะคะ แอดชอบมาก ชอบรูด แล้วก็ชอบเจาะ แล้วก็ชอบมันเวลามันออกแล้วมันจะเด้ง แต่ว่าเราอะต้องใช้ทุนเยอะ เนาะ พวกแอดมันสายรูดอยู่แล้วนะคะ พูดกับแอดไม่ได้แอดสายรูดนะคะ สายเจาะที่ว่าตัว2ตัวแม่นๆ ก็ต้องลองเอาไปเทียบแล้วเอาไปตัดดูนะคะ ทุกคน เอาไปเทียบหลายๆสูตร เอาไปเทียบหลายๆท่านดูนะคะ เนาะ แนวทางยังว่าแนวทาง <laughs> บางวันก็ปังค่ะ บางวันก็แป๊กเหมือนกันนะคะ แนวทาง ซื้อหวยก็เนาะ ใครก็อยากถูกเหมือนกันค่ะ แอดก็เช่นเดียวกันนะคะ แต่เฮ็ดจั่งใดเนาะ หวยมีเป็นพันตัวค่ะ นอกจากจะฟุกเข้านะคะ 3ตัวก็นานๆเข้าทีค่ะ ไม่มีสูตรไหน3ตัวที่จะเข้าทุกงวดทุกงวดทุกงวดไม่มีค่ะ นอกจากจะจับ โอ้ยจับได้นี่เก่งมากเลยนะคะ ไม่มีค่ะ จับได้2งวดติด โอ้ย ใครจับได้2งวดติดมาหาแอดโหลด อย่างแอดนะคะ งวดนี้เข้างวดหน้าก็ไม่เข้าค่ะ เป็นอย่างนี้ค่ะ เอาแต่ไม่แน่ได้ฟุกเด้5 6 7นะคะ เด่น5 6 7แอดก็กลัว8 9 0ตามตูดเราอีกค่ะ ดูเป็นแนวทางก่อนทุกคนตัววิ่งลูดตัวเด่นแอดหลุดนะคะ ตัวเจาะไปได้อยู่นะคะ หวยก็อยู่แต่หมองเก้าบาทนี่5 6นะคะ วิ่งรูดให้ไปที่5 6ใครชอบ6 7ไป6 7ใครชอบ5 7ไป5 7นะ โอ้ย เห็นตัวจอละเอียด <laughs> ไปบ่เป็น 51 52 53 นะคะ 61 62 63 ตัวเจาะแอดให้วิ่งรูด 5 6 ใช่ไหมก็ลองเอาค่ะ เอาแค่ 5 กับ 6 ก็ได้นะคะ แล้วก็รอดูเลขดับกันอีกทีนะคะ ดับก็เป็นเด่นนะคะ ช่วงนี้ 71 72 73 นะคะ 51 52 53 61 62 63 71 72 73 นะคะ พวกนี้สามารถเอามาทำ3ตัวได้เลยนะคะ 961 962 เนี่ยค่ะ 961 962 963 ระวังเลขธูปเลยนะคะ วันที่ 20 เพราะแอดดูปฏิทินแล้วประมาณวันที่ 22 วันพระนะคะ วันที่ 22 วันพระ 22 วันพระวันศุกร์มันวันไรนี่มันก็อาจจะส่งท้ายก็ได้นะคะ ใครจะไปรู้เนาะไม่มีอะไรแน่นอนนะคะ เลขธูปส่งท้ายมานี่บ้า เป็นไทยเลยแล้วครับ เป็นช่วงเริ่มระวังแล้วนะคะ วันที่ 20 นี้เริ่มระวังแล้วนะคะ เลขธูป ระวังกันไว้เลยนะคะ เริ่มส่งท้ายแอดก็เริ่มระวังตั้งแต่ หลายวันแล้วค่ะ <laughs> เอาไปพิจารณาดูนะคะ ในตารางของเรานะคะ งวดก่อนเข้าที่ 9262 นะคะ หวยออกอยู่แค่นี้แล้วค่ะ 572 นะคะ 9613 572 9613 567 562 537 532 167 162 137 132 1แทนค่าด้วย 0 นะคะ 1แทนค่าด้วย 0 จะเป็น 067 062 037 032 ถ้าสมมุติทุกคนได้เลขตัวเดียวมานะคะโอ้ยอาจารย์นี่แม่นค่ะว่าสัน เขาให้ 61167 ใช่ไหม ทุกคนแทนค่าเลยค่ะ 167 แทนค่าเป็น 067 เพิ่มไปอีกตัวนะคะ กันตายนะคะ มีวิธีเล่นหวย 3 ตัวจะประมาณนี้นะคะ ก็ดีกว่า เอาถ้ามันออก 067 มาเราก็ได้นะคะ ถ้าได้ 167 มาอย่างนี้เราก็ดัก 067 ไว้เลยนะคะ กลับหัวกลับหางคุ้มค่ะ ยังไงก็คุ้มค่ะ ถ้ามันออก 067 มาก็เสร็จเรา 097 ก็เสร็จเรานะคะ ถึงมันจะไม่ออก 167 197 ตามที่เขาให้นะคะ แต่อันนี้มันคือเป็นหลักการแทนค่าของ 3 ตัวนะคะ ทุกคน เราเล่นเราก็ต้องศึกษาไปด้วยนะคะ แอดก็ สอนไปด้วยนะคะ เล่นก็ศึกษาไปด้วย เอาตัวนั้นแทนค่าตัวนี้ ตัวนี้แทนค่าตัวนั้น แล้วเราจะถูก 3 ตัวบ่อยนะคะ สำหรับคนที่ได้มาน้อยตัวนะ แต่ถ้าในตารางหลายตัวอย่างนี้ก็เลือกเอาค่ะ เลือกเอา หรือว่าจะพอมีทุนหน่อยก็ลองพิจารณาดูทั้งตารางนะคะ แต่ถ้าคุณน้อยชุดอะไรก็ลองเลือกดูค่ะ อย่าให้แอดเลือกให้เลยค่ะ แอดก็เลือกไม่ถูกนะคะ สูตรมันไม่มีตัวไหนเด่นหรอกค่ะ มันก็คืออยู่ในสูตรนั่นแหละค่ะ ตัวเด่นนี่แอดต้องหาสูตรมาคัดอีกทีนะคะ เอามาดูเลขดับกันนะคะ คัดไปคัดมาก็คัดตัวถือออกบาดนี่โอ้ยเนาะ เอียงเนาะบัด <laughs> ดับ 7 <laughs> เอาจังไดล่ะบัดพี่น้องบ่แม่น 7 สิมาบ่บัด ดับ 7 นะคะ แอดก็เริ่มไม่เชื่อมั่นเลขดับตัวเองแล้วละค่ะ ดับกับเด่นนะคะ เอ้า ใครกล้าวัดใจก็ลองพิจารณากันดูค่ะสำหรับเลขดับ ดับกับเด่นนะคะของแอด 50-50 เลยค่ะ ให้ไปที่ดับ 7 ไม่รู้จะดับอยู่ไหมคะ ไม่ดับก็เด่นค่ะ มี 2 ทางเท่านั้นนะคะสำหรับเลขดับหวยลาวพัฒนา ช่วงนี้อยู่ในช่วงที่ดับ 2 ดับอยู่ 2 ดับหลุด 2 ประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้ดับดับหลุดหลุดนะคะ ไม่ยิงยาวเลยค่ะ เอาไปพิจารณากันดูนะคะ แนวทางเลขดับสถิติแอดก็ทำให้ดูนี่เลยค่ะ ตามนี้เลยนะคะ แอดก็ทำให้ดูค่ะ เลขดับแอดชอบค่ะ แอดชอบทำเลขดับมาก คือเลขเด่นไม่ทำนะคะ ทำไม่เป็นค่ะ เลขเด่นก็นี่แหละค่ะ 3 ตัวยังไม่ถูก โอ้ยหามัน แอดคือมักศูนย์แท้เนาะพี่น้อง แอดกลัว 890 นี่ตามตูดเรานะคะ เอาเราอย่าลั้นสูตรลั้นอาจารย์หลาย อย่างน้อยเขาก็ให้เราเข้า 4 งวด 5 งวดนะคะ ลั้นสูตรทีไรตายทุกทีเลยแอด เอ้า นี่แหละค่ะ อ่ะ ให้ดูสูตร 3 อีกงวดนะคะ ก็อีกรอบนึง นี่ละสูตร 3 ก็ เอาไปพิจารณากันดูค่ะ ทุกคนเอาไปเสี่ยงฝันดูคืนนี้นะคะ แอดลงให้ไวเลยนะคะ โอ้ย สูตรแอดหวย แอดก็ทำน้อยชุดไม่เป็นนะคะ อุ้ยทุกคนอย่าลืมดูตัวเน้นฮานอยนะคะ อย่าลืมดูตัวเน้นฮานอยด้วยนะคะ โอ้ยมันเข้ามาหลายงวดแล้วเด้แต่พอแอดให้ทุกคนดูไม่รู้มันจะมาอีกไหมนะคะ ทุกคนก็รอจอบซ่อมเบิงค่ะ จอบดูก่อนก็ได้นะคะแอดนี่ แอดจอบมาตั้งแต่งวด 04 ที่นานมาแล้วนะคะ ที่ให้พวกเนี่ยเลขน้อยชุดเนี่ยค่ะ ของฮานอยนะคะ แอดก็เอามาซื้อหวยลาวแม่งถูกค่ะ <laughs> เอาก็รอดูนะคะพรุ่งนี้ ตัวประหยัดงบนะคะ ตัวประหยัดงบตัวที่แอดเน้นให้นะคะ ตัวที่แอดเน้นให้ 2 คู่นั้นน่ะ แอดเห็นมันเข้ามาหลายงวดแล้วนะคะ แอดก็เลยเอาไปซื้อนะคะทุกคน เพราะว่าแอดสังเกตมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะค่ะ ตั้งแต่ให้ไอ้ตัวประหยัด อีตัวน้อยชุดเนี่ยค่ะ ของฮานอยนะคะ เห็นไหมงวดก่อน 37 มันไม่มานอย แอดก็ว่าโอ้มันน่ามามากนะคะ เพราะว่ามันเด่นมากๆเลยนะคะ มันเด่นในหวยฮานอยมาก แต่มันไม่มานะคะ มันดันไปลาวพัฒนา มันเป็นอย่างนี้หลายงวดเลยดิ เอาลองดู ลองดูงวดนี้เราก็ลองกันดูนะคะ ลองดูกันว่าวันศุกร์ตัวเด่นมันจะมาตัวไหนนะคะ แอดก็รอดูเหมือนกันนะคะ ต้องรอหวยออกก่อนนะคะ แอดถึงจะทำได้ทุกคน เพราะว่าเราเอาสถิติหวยมาทำนะคะ ที่ทุกคนบอกว่าหวยออกแล้วแม่นน่ะ มันก็ต้องเอาสถิติหวยมาทำ หวยที่ผลออกแล้วมาทำ มันถึงจะได้หวยงวดใหม่ออกมาค่ะ มันถึงจะได้นะคะ มันก็ต้องทำย้อนหลังกันอย่างนี้แหละค่ะ หวยออกแล้วถึงแม่นมันก็จริงๆนั่นแหละค่ะ เพราะเราเอาผลหวยที่ออกแล้วมาทำนะคะ สิไปเอาหวยอยู่ไสแล้วมาเฮ็ด ถ้าผลหวยไม่ออกเราก็ทำไม่ได้นะคะ เพราะมันเป็นการคำนวณเนาะ คำนวณเราต้องใช้เลขที่ออกแล้วมาคำนวณนะคะ เอาไปพิจารณากันดูค่ะ เป็นอีกแนวทางแนวทางหนึ่งทางเลือกหนึ่งนะคะ ถ้าชอบก็จัด โอ้ แอดหลอน 62 ข้างมาอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ล่ะ นี่ <laughs> ว้าย <laughs> แอดหลอน เอาไปพิจารณากันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ แอดลาไปก่อน ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ